โอเค ก็กลับมาแล้วนะครับ <laughs> มีแต่คนถามหา ในแบบทดสอบ IQ 2021 เนาะ เออ จริงๆไอ้พวกนี้มันก็วัดอะไรไม่ได้เยอะ แต่ว่าคนถามมาเยอะก็อ่ะเดี๋ยวผมนั่งทำไปด้วยอัดไปด้วยเลยก็แล้วกัน ทำไปพร้อมกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่ง ดูก็น่าจะรู้แล้วว่าตอบอะไร <laughs> ข้อนี้ตอบอันนี้แน่นอนนะครับ ข้อที่สองก็เอานี้มายัดในกล่องนี้ก็ตอบอันนี้ ส่วนข้อที่สามอันนี้ ตรงที่เป็นสีเหลืองนี่จะเป็นมุมเนาะ อันนี้สีเหลืองเป็นมุมก็เป็นวงกลม ถ้าครบมันต้องเป็นวงกลม เพราะฉะนั้นอันนี้ก็น่าจะเป็นตัวหมวกนี้ ข้อที่สี่อ๋อ เอาตัวนี้มาแยกองค์ประกอบออก เพราะฉะนั้นไอ้สามอันเนี้ยต้องเป็นองค์ประกอบของตัวนี้ อันนี้เป็นเส้นนี้ก็น่าจะเป็น ข้อหนึ่ง ข้อที่ห้าโอ้ อันนี้เริ่มยากละ ถ้าดูผ่านๆเนี่ยจะคิดว่า เป็นอันนี้กับอันนี้ สามอันนี้เป็นไปได้ อันนี้ไม่ใช่ แต่อันเนี้ยมันโจทย์หลอก คือดูอันนี้เป็นทางขวา อันนี้เป็นข้างบน อันนี้เป็นทางซ้าย เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องเป็นอันล่าง มันไม่มี pattern อะไรเลยไง ที่จะบอกว่าจะเป็นตัวนี้หรือตัวนี้ มีอันเดียวที่ intersect กันอันล่างคือตัวนี้ อันนี้ง่าย <laughs> เห็นแล้วก็ตอบเลย หาสิ่งที่หายไป ตัวนี้วงกลมสามเหลี่ยมวงกลม สามเหลี่ยม วงกลม สามเหลี่ยม ก็จะมีแค่ตัวนี้อันเดียว อันนี้ก็ไม่ยากก็คือ อันนี้บวกอันนี้ออกมาแบบนี้ อันนี้บวกอันนี้ต้องออกมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ขาดหายไปก็คืออันนี้ อันนี้ ตึ๊ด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  ถูกต้องเป็นอันหลังสุด มีอันเดียว คืออันนี้ อันนี้ อ่ะจำนวนเส้น สองเส้น สามเส้น สี่เส้น อันนี้สามเส้นไม่ใช่ อันนี้สี่เส้นไม่ใช่ เพราะฉะนั้นจะเหลือแค่หนึ่งเส้น หนึ่งเส้นกับหนึ่งเส้น ตัวนี้กับตัวนี้ แต่ดูแล้วเนี่ยมันเป็น ลักษณะของการตั้งฉาก หรือไม่ก็เป็นสามเหลี่ยม เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องเป็นตัวนี้ โอ้ ข้อนี้โจทย์เหมือนจะหลอกเรา เดี๋ยวขอดูดีๆก่อน ไม่มีทางเป็นวงกลม ดูจากลักษณะแล้วเนี่ย สี่เหลี่ยม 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 อันนี้ก็ต้องกลับมาเป็นสี่เหลี่ยมปกติ เพราะฉะนั้นตัวที่น่าจะใช่มีแค่สามอัน เพราะอันนี้มันเอียง เอียงด้านนี้ เอียงด้านนี้ ตอบจากนี้ เสร็จมันก็ต้องเอียงคืน ก็ต้องเป็นตัวสี่เหลี่ยมนี้ แต่คราวนี้ ถ้าสังเกตดีๆ ทุกอันมันจะพยายาม contain สามเหลี่ยม ที่เหลือมันจะเป็นห้าเหลี่ยมหรืออะไรเงี้ย สามเหลี่ยมกับห้าเหลี่ยม แต่ดูดีๆว่าจะ contain สามเหลี่ยม จะไม่มีการ contain สี่เหลี่ยมเด็ดขาด เห็นไหม สามอันนี้สี่เหลี่ยม แล้วจะมีตัวนี้ตัวเดียว ข้อนี้ในโจทย์วัด IQ เนี่ยทุกอันที่มี pattern จะง่าย อย่างข้อนี้คือดูปุ๊บรู้เลยมันมี pattern pattern มันคืออะไร คือ การรวมทั้งหมดแล้วออกมาเป็นตัวนี้ ดังนั้นถ้าตัวนี้3อันนี้เห็นไหมรวมอันนี้รวมอันนี้2ช่องออกมาเป็น เต็ม อันนี้ รวมไอ้ตัวนี้รวมตัวนี้ออกมาก็เป็นเต็ม เพราะฉะนั้นตัวนี้รวมตัวนี้สิ่งที่มันขาดหายคือจุดอันเดียวก็คือข้อนี้ ข้อนี้ไม่มี pattern ที่ชัดเจน เพราะว่า มันมีไอ้ตัวนี้เข้ามา มันเลยทำให้โจทย์ตัวนี้ยาก แต่ในความเป็นจริงเนี่ย มันคือการเอาข้างล่างทับข้างบน แล้วแปลผลออกมา ถ้าวงกลมทับสี่เหลี่ยมมันจะออกมาเป็นตัวนี้ ก็คือเป็นวงกลมผสมสี่เหลี่ยมข้างใน ใช่ไหม แล้วสามเหลี่ยมก็จะอยู่ข้างนอกแทน ตัวนี้ทับวงกลม มันก็ต้องเป็นสี่เหลี่ยมที่ contain สามเหลี่ยมอยู่ข้างใน จะหลักการเดียวกับตัวนี้ เพราะฉะนั้นคำตอบสี่เหลี่ยมที่มี contain สามเหลี่ยมข้างในมีอันเดียว จบ ตัวนี้ดูจุดตัด อันไหนที่มีจุดตัดเนี่ย จุดตัดคือต้องมี4จุด 1 2 3 4 4จุด อันนี้มี4จุดกับ1มุม นี่ก็มี4จุด คำตอบที่น่าจะเป็นไปได้มี2อัน ใน4ตัวนี้ไม่ใช่แน่ๆ เห็นความร่วมกัน แต่ถ้าดูตามลักษณะแล้วเนี่ย มันจะไม่ตัดเส้นร่วมเส้นขนาน มันจะไม่ตัดเส้นร่วมเส้นขนาน เพราะฉะนั้นคำตอบน่าจะเป็นตัวนี้ โอ้ ข้อนี้ยาก เนี่ยเล่นมาถึงข้ออะไรก็ไม่รู้ รู้สึกว่าข้อนี้เป็นข้อเดียวที่ดูแล้วน่าจะยากนะ ข้อหน้าๆนี้ ง่ายหมด ข้อนี้เนี่ยมันมี pattern คำว่ามี pattern คือมันมีตารางบอก แล้วมีทิศทางบอก เราจะเห็นว่า ตัวนี้มีด้าน มีมุมสิ 1 2 3 4 1 2 3 4 รวมกันก็เป็น8มุม สามเหลี่ยมพอมาเจอวงกลมเหลือแค่2มุมจาก3มุม แสดงว่าวงกลมเป็นตัวลบ ตัวนี้มี 1 2 3 4 มี4มุม แสดงว่าตรงกลางต้องมี5มุม โอ้ ข้อนี้ยากมาก ข้อนี้ไม่มี pattern อะไรเลย ไม่สิ มี pattern อยู่นี่ มี pattern อยู่ ก็คือมันกำลังจะบอกว่า เพิ่นตะกี้มัวแต่ไปดูแนวนี้ แต่พอมันพิจารณาจากแนวนี้เราจะเห็นอะไรบางอย่าง ถ้าแนวดิ่งนะจะเห็นอะไรบางอย่าง 2 วงกลม 2 อัน วงกลม 4 อัน ถ้ามันตัดกันเนี่ย ตัวที่ไม่ตัดมันจะหายไป มันต้องรวมมาตัด เพราะฉะนั้นนี้ 2 3 2 3 4 วง 2 3 4 เริ่มเห็น pattern ละ ตัวนี้เป็นวง พอมารวมกับตัวนี้แล้วออกมาเป็น2วง ตัวนี้พอรวมกับสามเหลี่ยม น่าจะออกเป็นตัวนี้นะ ถ้ามองในมุมนี้ก่อน ค่อยๆมองทีละมุม ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ สามอันเนี้ยไม่ใช่แน่ๆ เพราะมันไม่มีความเกี่ยวเนื่องใน pattern ใดๆเลย ใช้วิธีตัดออก ไอ้ที่น่าสนใจอ่ะ มีตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ เนี่ย choice เหลือ3อันละ ลองมาดูด้านอื่นดูบ้าง ลองดูแมวทะแยงดูดีกว่า ศูนย์ตัด ถ้ามารวมกับตัวตัดตรงกลางออก ก็น่าจะเป็นตัวนี้ ถ้าตัวนี้ตัดวงออก เหมือนวงตรงกลางออกก็จะเป็น4วง อย่างนี้เหรอ 3วงตัดนี้ออกก็จะเป็นเหลี่ยม ไม่น่ามีความเกี่ยวเนื่อง ถ้ามองด้านขวา อ๋อ มองด้านขวาเห็นแล้วนี่ ตัวนี้พอตัดตัวนี้ออกก็จะแยกเป็น2วง อันนี้พอเห็นละ ตัวนี้เป็นการตัดแยกวง เพราะฉะนั้นนี้มี4วง ตัวนี้พอตัดแยกวงออกก็ต้องมี3ตัวนี้ไม่ตัดอะไรเลย เพราะฉะนั้นจะเป็น3 2 แล้วต้องเป็น1เห็น pattern อันนี้ล่ะ ข้อนี้ก็ยากนะเนี่ย ข้อนี้แต่ว่าข้อนี้มี pattern มี pattern ในแนวขวาง มี pattern ในแนวขวาง เพราะตัวนี้ดูเป็นการป้านมุม ป้านมุมจากสามเหลี่ยม ถ้าเราป้านมุมออกมาก็จะได้สามเหลี่ยม ไอ้ตรงเนี้ยเหมือนเส้นเนี้ยแบ่งครึ่ง ก็จะออกมา2อัน ตัวนี้เป็น pattern ของตัวนี้ ตัวนี้ pattern ของตัวนี้ เริ่มเห็นละ เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องเป็น pattern ของตัวนี้ผสมตัวนี้ ดังนั้น อันนี้มีลักษณะที่ตัวนี้ผสมตัวนี้ ถ้าตัวนี้ผสมตัวนี้ออกมาเป็น2ป้านมุม ถ้าตัวนี้ผสมตัวนี้ผสมตัวข้างบน ใช่ไหม มันก็จะกลายเป็นการตัดตรงนี้ออก แล้วก็เป็นมุมป้านออกมาถึงแท็กแมน ตัวนี้ตัดตัวนี้ออก ก็จะเป็นสามเหลี่ยมแล้วมีหมวก แสดงว่าไอ้เส้นเนี่ยมีนัยยะของการตัดออก เส้นนี้ก็ถูกกางออกเป็นเส้นตรงตัวนี้ออกมานี่อันนี้เห็น pattern เพราะฉะนั้นตัวนี้ตัดตัวนี้ออกใช่ไหมตามพฤติกรรมถ้ามันแยกมาเป็น2รูปแสดงว่าตรงนี้ต้องมีสามเหลี่ยมอีก2รูป ก็คือสี่เหลี่ยมตัดตรงนี้กับสามเหลี่ยมอีก2รูปก็น่าจะเป็นตัวนี้ ข้อนี้ เหมือนจะยากแต่ข้อนี้กลับง่ายแฮะ pattern ชัดเจนเลย คือมันมี1มี2เห็นเงี้ยแล้วมี3ไม่อันนี้ไม่ใช่3สิ3คือตัวนี้ มีสี่เหลี่ยมกี่รูปอันนี้สี่เหลี่ยม1รูปดันขึ้นมาตรงนี้ สี่เหลี่ยม2รูปดันมาตรงนี้สี่เหลี่ยม3รูปชนปุ๊บลงข้างล่าง สี่เหลี่ยม1 2 3 4 4รูปตรงนี้ต้องเป็นสี่เหลี่ยม5รูป แล้วตัวนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยม6รูป พอดันขึ้นมา ชนก็จะเป็นตัวนี้ เฮ้ยหรือเปล่าวะ ตัวนี้พอชนเสร็จดันลงมาต้องเป็นสี่เหลี่ยม6รูป อันนี้น่าจะเป็น7รูป สักที่หนึ่ง7รูปสิพอชนนี่ก็ตันมาที่7รูปอันนี้8รูป9รูปถูกเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นสี่เหลี่ยม5รูป1 2 3 4 5อันนี้อันเดียว มาดูผลกัน 99% IQ 195 เองเหรอวะ ก็ไม่น่าวัดอะไรได้แต่ว่าทำให้เห็นว่า ก็ น่าจะเป็นเฉลยแล้วนะ <laughs> ก็ถือว่าทำเฉลยให้แล้วก็แล้วกันนะ ถ้าใคร มีไอเดียอะไรก็ลองพิมพ์บอกดูก็แล้วกันอันนี้คือมานั่งทำให้นะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า <laughs> วันนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย